ตำขึ้นโต๊ะนะ
สบายดี
ตำขึ้น ลูกนะ
ทุกผู้ทุกคน
คุณ
ที่รับเบิ่งรับชมทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกผู้ทุกคน
อาภาวดี อุทาพงศ์นะก็ถือว่าเราร่วมกันแล้วก็ขออนุโมทนา
มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญ เป็นมื้อวันดีมื้อนี้ จะมาแห่พัดยศ ท่านพระครูอยู่วัดโคกเพชรเนาะ
แล้วก็ขออนุโมทนานำโดยพ่อผู้ใหญ่
ก็จะได้ไปแห่อยู่วัดทะเลาะกัน
หมู่ 10 นะพ่อผู้ใหญ่จำนันใจนวลนะกับ
ทะเลาะ เพื่อต้อนรับ อันนี้จะได้
ชุมชนบ้านตะอง
เตรียมจัดการต้อนรับ
ทุกหลังคาเรือนแล้วก็บ้านภูมิเขมรทุกหลังคา
การแห่ พัดยศท่านพระครู
นะเป็นปัจจัยร่วมอนุโมทนาบุญ
เพื่อได้ พระค
ร่วมกับงานต้อนรับในวันนี้
รูใหม่
24,000บาทนะก็ขออนุโมทนาบุญในส่วนนี้แล้วก็ขออนุโมทนา
บรรยากาศ พาชมบรรยากาศ ในงาน ต้อนรับพัดยศท่านพระครู
กับคุณครูเกษมสุทธิการนะเจ้าวาดวัดกานะ
ที่วัดโคกเพชรมาเนี่ย
2,000 บาทอนุโมทนาบุญ แล้วก็ขออนุโมทนากับคุณพี่วัน
ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังไปแห่กันมาอยู่จากวัดทะเลาะกันนะ
บ้านระกาน้อยเจ้าค่ะนะเป็นน้ำอ้อยหวา
ช่วงนี้ บรรยากาศเพิ่นจัดเตรียมโต๊ะเตรียมเก้าอี้
น นะหวานหวานหวานจนแสบคอนะจ๊ะ
เพื่อไว้ ต้อนรับ ท่านผู้มีเกียรติ
นะดื่มแล้วรู้จักสดชื่นนะอย่างนี้นะหวานตาหวานใจนะ
ทุกๆท่าน บรรยากาศทั้งนอกก่อนเนาะ
นั่นนะสินะ
เพื่อจะถึงพิธีเพิ่น
ตั้งแต่พูด
พูดละช่วงบ่ายนั่นละนะ เพื่อเพิ่นจะให้มาฮอด
มายังไม่ได้สักแก้วเลยนะ
<laughs>
อิจฉาเหลือเกินนะ
โอ้
แม้แต่แม่นกฮูกวันนี้สวยเป็นพิเศษนะไม่ได้ไปดำตะลงนะวันนี้นะวันนี้มาลุยสวยวันนี้สวย
ปวดปวดปวดโอ้สาธุสาธุ
สวยมากนะ โอ้ยจะหมดถังแล้วพูดไป3 รอบแล้วนะเนี่ย
โยมมาถวายกาแฟให้ฉัน
นะ ไม่ จะบอกว่าหมดถังแล้วยังไม่พูดให้หนูเลยบอกว่าเนี่ยหนูก็บอกพูดไปแล้วบอกอย่างนี้บอกว่านาโรงทานนะของนา
ก็จะเป็นโรงทานเนาะเตรียมต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาทำบุญ ตอน ฉลองพัดยศท่านพระครูวัดโคกเพชร เตรียมต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมงาน มีหลายโรงอยู่โรงทาน ช่วงนี้ก็ท่านครูบาอาจารย์ พระเดชพระคุณก็กำลัง ฉันเพลกันเนาะช่วงเพลพอดี จังหวะฉันเพลพอดี
ฉันก็ฉันเด้อไม่ฉันก็ถ่ายทอดไปนั่นแหละ
ครับผม <laughs> นิมนต์ฉันเลยครับนิมนต์ฉันเลย ช่วงเพลพอดี ฉันเด้ ฉันตั้งពីតូចមកហើយเนาะ <laughs> มนต์ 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 มนต์เลย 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 ตามสะดวก កណាមឆាន់ទេ
បីថ្ងៃឆាន់ម្ដងបាទ
កណាទេ បីថ្ងៃឆាន់ម្ដង នៅទីមិនកើតចង្ហាន់ឆាន់เนาะ បើឆាន់រាល់ថ្ងៃផង អូ 6 7 ឮថានឹងបួសទៀតบ่ មន្តបានម៉ានសម័យ
5
ប៉ុណ្ណោះក៏យកហើយ พอទីគ្រប់ កណាកថាទៅក្នុងបានប៉ុណ្ណោះវ ឮថានឹងបួសទៀតមួយអង្គទៀតบ่ ថ្ងៃ ដឹងយ៉ាងណាចាំមើលស្ដាប់ ស្ដាប់មើលសិន ท่านครูบาอาจารย์กำลังฉันภัตตาหารเพล ท่านครูบาอาจารย์ที่มานั่งรอต้อนรับพัดยศท่านพระครู ที่พาเบิ่งบรรยากาศในด้านในวัดในนาวในนี่เพิ่น เบิ่งต้นไม้เพิ่น โอ้ย มีแต่ต้นงามๆ ฮ่มไม้ฮ่มไหลสวยงาม นี่ท่านพระครูองค์ใหม่ พระครูองค์ใหม่ บรรยากาศเนาะ ต้นไม้ต้นไหลเพิ่นก็มีแต่ต้นใหญ่ๆ เป็นฮ่มม่วนคักเลยนะ ฮ่มไม้นี่ ได้ยินแต่เสียงนกฮ้อง ปลูกต้นไม้ไว้ก็ดีคือกัน ได้นกหนูได้พักได้อาศัย เพราะว่าที่ผู้คนญาติโยมมาวัดมาวาก็ได้พักพิงฮ่มไม้ ร่มรื่นดี ฮ่มเงาร่มรื่นดีคัก กับบรรยากาศภายในวัดเพิ่น เพิ่นก็กำลังไล่ครูบาอาจารย์ รถวัดเพิ่นสิแห่เข้ามาแล้วบ่ เห็นรถเพิ่นแล่นเข้ามาก่อนแล้ว แห่สิมาถึงแล้วบ่
รถตู้มาแล้วนะจ๊ะ จ้า ใครจะไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ ไปกินข้าวก่อนจ้า
เอาเลาะเบิ่งบรรยากาศในวัดในวาเพิ่น
ชลบ ช่วยให้เลี้ยวขวามาจ้า เลี้ยวขวามา ไอศกรีมนะ เลี้ยวขวามาเลยนะ เลี้ยวขวามาเลยจ้ะนะ มาทันพอดีเลย เดี๋ยวจะถวายภัตตาหาร ถวายเพลพร้อมนะจ๊ะ นะ
โฆษกเพิ่นกำลัง
ช่วยยก
ประกาศกันอยู่ช่วงนี้นะ สิแม่นใกล้สิแห่เข้ามาฮอดแล้วล่ะ คือแห่พัดยศ แห่มาจากวัดทะลอก แห่มาจากวัดเจ้าคณะตำบลใจดี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของเขตนี้
ยกไปที่ตรงนี้ ร่มไม้ตรงนี้
ญาติโยมก็กำลังเริ่มทยอยทยอยกันเข้ามาเนาะ
ตรงหน้ารถเข็นนี่
ญาติโยมทั้งบ้านอื่นบ้านไกลก็กำลังเริ่มทยอยกันเข้ามา
ตรงแท็งก์น้ำตรงนี้ มาตรงนี้เลย ตรงรถเข็น เอารถเข็นไปใส่ลูก
เป็นศาลาการเปรียญเพิ่น
ใครเอาโต๊ะไปไหน
ศาลาการเปรียญเพิ่นสวยงามอลังการคัก
ขอโต๊ะมาคืน อ๋อ โต๊ะเข้าไปตรงนู้น ตรงนี้ลูก ตรงนี้นี่ ตรงนี้ลูก ตรงนี้ วางตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปเอาโต๊ะตัวนั้นมาคืน
บรรยากาศ บรรยากาศ
วางตรงนี้
สวยงามอีหลี ศาลาเพิ่น จัดที่รับรองแขกผู้มีเกียรติ ผู้ที่มาร่วมงาน ข้างบนก็สิแม่นเป็นครูบาอาจารย์ พระเถระ กับญาติโยม ข้างบนศาลาเพิ่น ด้านล่างก็สิแม่นญาติโยมอยู่พี้ ผู้ที่บ้านอื่นบ้านไกล ตำบลอื่นตำบลไกล ลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครู
โต๊ะวาง
เพิ่นมีลูกศิษย์ลูกหาหลาย
ก็ได้ วางข้างใน โอเค
เที่ยวชมบรรยากาศภายในวัดในวาเพิ่น โอ้ ก็สาธุบุญนำเพิ่น นำหลวงพ่อผู้ที่เพิ่นได้รับพัดยศ
ไอศกรีม
เป็นท่านพระครู
วัดดอกกระเม็ดหนึ่งโรงทาน แล้วก็โรงทานวัด
แค่นี้ก่อนเนาะ
บ้านปิงหนึ่งโรงทาน
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน สำบายดี อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน
คณะสงฆ์อย่าเพิ่งฉันอิ่มนะครับ เดี๋ยวจะมีอาหาร